สนับสนุนโดย Oppo F1s Selfie สไตล์ใหม่จาก Oppo Camera Phone GMM Z Stream ที่สุดแห่งความบันเทิงเหนือจินตนาการ ช็อปสินค้าในสไตล์ศิลปิน fuseshops.com
เฮ้ย พี่ครับพี่ครับพอดีพี่เห็นผู้ชายแก่ๆดูอกหักอกหักผ่านมาแถวนี้บ้างไหมครับ เฮ้ย ปู่ครับโอ้โห ผมดีใจมากเลยปู่ผมหาปู่ข้างหน้าเนี่ยปู่หายไปไหนมาเนี่ยปู่กลับกันเถอะปู่เฮียคุยเบาหน่อยดิ เฮ้ย สวัสดีครับปู่ เฮ้ย ใครปู่มึง ยังไม่มีเมียเลย เนี่ยปู่ผมโห เหมือนกันขนาดนี้ หรอเนี่ยปู่อ่ะ
เอา ใส่ซะ นี่แม็ก ถ้าอยากกลับไปอนาคตกับฉันนะแกต้องช่วยฉันเล่นมายากลตกลงไหม ฉันจะเรียกมายากลนี้ว่า ขดเวลา
เฮีย
เฮ้ย ซ้อมไปถึงไหนแล้ว
เฮีย ผมซ้อมกลใหม่ผมจะเล่นแทนเชือกวิเศษเฮีย
โอ้ยใครเขาจะมาดูเขาจะมาดูกลที่เราโฆษณาโปรโมทไป
สวัสดีครับเฮีย
โอ้ยสวัสดีครับคุณหยางสวัสดีครับ
ครับ
วิวานนี่คุณปีเตอร์หยางนักธุรกิจใหญ่จากสิงคโปร์ตอนนี้เขาอยากได้ คนไปแสดงโชว์ที่โน่น ทำให้เต็มที่
ผมเนี่ยต้องหาโชว์ ไปแสดงที่โรงละครในสิงคโปร์ ผมก็เลยมาหาเฮียหลุง เฮียหลุงแกก็เลยบอกว่าเขามีนักมายากลที่เก่งมากอยู่คนหนึ่ง วันนี้ผมก็เลยมาดู
ตั้งใจหน่อยนะวิวาน โอกาสเป็นของเราแล้ว
สงสัยคุณหยางจะเสียเวลานะครับ ผมเล่นกลไม่เป็นหรอกครับ
เฮียยังไง
แต่ผมจะชดเชยด้วยเวทมนต์แทน จับตาดูดีนะครับ
ว่ายังไงอย่างพอไหวไหม
เยี่ยมมากครับ
โอ้โหเฮ้ย ยินดีด้วยนะครับเฮียโอกาสดีๆมาถึงแล้วครับ โอ้ ไม่เห็นดีเลย เมื่อไหร่จะกลับมาปู่คือผมอยากเล่น Facebook แล้วเนี่ย อะไรวะ Facebook เฮ้ยคือมันเราเนี่ยจะสามารถบอกคนอื่นได้ฮะว่าแบบวันหนึ่งเนี่ยเราทำอะไรบ้างแล้วก็เราสามารถดูได้ด้วยว่าคนอื่นเนี่ยทำอะไรบ้าง ไอการที่เอาชีวิตตัวเองไปอวดคนอื่นแล้วก็เอาชีวิตคนอื่นมานั่งดูเนี่ยมันสนุกจริงๆเหรอวะ โหปู่เฉยเฉยอ่ะ
เอางี้ เดี๋ยวพวกแกอยู่ที่นี่แหละ ฉันไปตามหาว่าคนที่มาเกาะแกะจาวีมันคือใคร
เอ้าแล้ว ปู่จะหาไง
รถมันติดสติ๊กเกอร์สมาคมนักเรียนนอกคงจะตามจากตรงนั้นแหละ
งั้นเดี๋ยวผมขอตัวก่อนนะครับเฮีย เอ้าแล้วผมอ่ะ
แกอยู่ไอ้มุ้ยที่นี่แหละ
เฮ้ย ไม่ได้เลยคือเดี๋ยวข้าไปนัดกินข้าวกับสาวอ่ะโอ้โห งั้นผมไปด้วยปู่ผมอยากเห็นหน้ายายตอนสาวๆอ่ะไม่ อ้าว
ไม่
อ้าว เอ้ยแม็ก แล้วตอนแก่เนี่ย น้องวาวสวยอยู่ไหม เฮ้ย ย่าผมไม่ได้ชื่อวาวปู่พูดอะไรเนี่ยเฮ้ย นี่ไง นี่มันอีขิมนี่ แม่ค้าขายของหวานที่ตลาด คนอย่างข้าเนี่ย ไม่มีทางชอบยายแว่นนี่แน่ๆแต่ ผมไม่มีทางให้ปู่นอกใจย่าแน่ๆ ไม่งั้นน่ะ ผมก็ไม่ได้เกิดอะดิ แต่ วาวอะ สวยมากนะเว้ย ผิวขาว ผมยาว ฐานะก็ดีคนเนี่ยต่อแถวจีบกันหัวก็ได้ไม่แห้งเลย งั้นปู่ก็ฝันไปเถอะ บ้านเราอะจนจะตายนั่นน่ะมันเมื่อก่อน ศึกครั้งนี้เนี่ย ข้าชนะแน่ๆ
เชิญสมาชิกลงทะเบียนเลยนะคะ ลงทะเบียนหรือยังคะลงทะเบียนได้เลยนะคะ
สบายดี
ค่ะ ลงได้เลยค่ะ
มาเปิดตลกมาเปิดตา
ลงทะเบียน
อืม
โหนี่เธอเดทสักพักหนึ่งนะเดี๋ยวจะมีเพิ่มอีกนะ ใช่ มันก็นัดไว้แล้วเดี๋ยวไม่มาสักทีนะ
โอ้ขอโทษทีครับ
เฮ้ยแต่ว่าอาทิตย์เนี้ยมีเรื่องเด็ดเลย เรามีแข่งโปโลเว้ยกับ ยูนิเวิร์สข้างๆใช่
สวัสดีครับ
สาวๆพี่
อุ้ยขอโทษครับขอโทษ อุ้ย
ขอบคุณมากครับ
อุ้ยขอโทษครับขอโทษขอโทษ มายากลนี้มีชื่อว่ากล ผมอยากให้ทุกๆท่านลองนึกนะครับว่ามีสุภาพบุรุษท่านไหนที่ไม่ได้อยู่ห้องนี้บ้าง